ในงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับ นอกจากเกมใหม่ๆที่ขนกันไปเปิดตัวและให้ลองเล่นกันในงานแล้ว พวกสินค้า ไอ ที หรือว่าฮาร์ดแวร์ต่างๆเองก็ไม่น้อยหน้าเช่นกัน หนึ่งในนั้นก็คือการร่วมมือกันของ สอง partner อย่าง Predator และ Intel ที่ไปตั้งบูธกิจกรรมและขายสินค้าภายในงานกับ Predator Intel โดยพวกเรา GamingDose เองก็ได้มีโอกาสไปกันตั้งแต่วันแรกนะครับ ตัวบูธก็ถือว่ามีขนาดใหญ่พอสมควร มีทั้งโซนที่เป็นกิจกรรมให้ผู้มาร่วมงานเนี่ยได้ร่วมสนุกกัน หลักๆแล้วนะครับจะมีเกมให้เราได้ลองเล่นกัน สาม เกม ก็คือ Street Fighter หก ที่อันนี้เขามีมินิทัวร์นาเมนต์ให้ลงทะเบียนร่วมแข่งขันกันภายในงานด้วย ส่วนอีก สอง เกมนะครับจะเป็นเกมมือถือที่กำลังมาแรงในตอนนี้อย่าง Defense the Bind และ Mega Man X Dive Offline อันนี้เนี่ยไม่ใช่เกมมือถือ แต่ว่าเป็นการเอา Mega Man X Dive นะครับมาดัดแปลงใหม่นะให้เป็นเกมเวอร์ชันออฟไลน์แล้วก็เล่นบน พี ซี ได้ด้วยในด้าน Street Fighter หก เนี่ยเขาก็มีการแข่งขันชิงเงินรางวัลกันด้วยนะครับ หรือว่าเกมอย่าง Defense the Bind เนี่ยก็มาพร้อมกิจกรรมพิเศษ และแจกโค้ดไอเทมกันแบบฟรีๆ พร้อมมินิเกมชิงเงินรางวัลรวมแล้วกว่า หนึ่งหมื่น บาท ส่วน Mega Man X Dive Offline เนี่ยก็เป็นการนำเอาเกมมาทดลองเล่นกันภายในงาน ซึ่งตอนนี้ตัวเกมก็วางจำหน่ายไปแล้วด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมไปลองหามาเล่นกัน ถัดไปโซนทางขวานะครับ ใครที่กำลังมองหา gaming laptop ราคาดี คุณภาพจัดเต็ม แล้วมีโอกาสได้ไปเดินในงาน ก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ เพราะว่านอกจากจะลดราคาแล้ว ยังมีพวกโปรโมชั่นและของแถมต่างๆ มากมายนะครับ เอาที่เด่นๆเลยก็คือ Predator Helios Series และอีกตัวหนึ่งก็คือ Acer Nitro วี สิบห้า ที่เราเพิ่งได้ทำการรีวิวไปนี่เลย โดยตลอดระยะเวลา สาม วันนี้ก็ถือว่ามีคนมาเยี่ยมชมงานก็เข้าร่วมการแข่งขันกันอย่างเนืองแน่น บอกเลยว่าเป็นอีกบูธหนึ่งที่คนมาถึงแล้วเนี่ยไม่ได้กลับออกไปมือเปล่าแน่ๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Predator และ Intel ด้วยที่เชิญพวกเราไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ และหวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้ไปเข้าร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ